ไอตัวกระตื้นหรือ freckle เนี่ยส่วนใหญ่ก็คืออาจจะมีกรรมพันธุ์ที่เป็นส่วนหนึ่งนำอยู่แล้ว เช่นเรามีปัญหาในครอบครัวเป็นกระง่าย แล้วก็เราโดนแสงแดดสัมผัสมาเป็นเวลานาน พอเราโดนแสงแดดมาเรื่อยๆปุ๊บไอพวกกระพวกนี้ก็จะค่อยๆทยอยเข้มขึ้น ถ้าถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเข้มมากจนเรารู้สึกว่าส่องกระจกแล้วไม่สบายใจก็สามารถที่ใช้เครื่องมือกลุ่มเลเซอร์เนี่ยในการรักษาได้ เลเซอร์ที่เราใช้กันวันนี้นะเป็นกลุ่มเลเซอร์ที่เราเรียกว่าเป็น Picosecond Laser เป็นเลเซอร์เครื่องมือชนิดใหม่ ตัว Pico เนี่ยก็จะมีหลายความยาวคลื่นที่เราจะใช้ก็คือใช้ความยาวคลื่นในช่วง 532 ซึ่งมันมีความสามารถในการจับกับสีกระในชั้นตื้นได้ดี เวลาเรายิงตัวเลเซอร์ไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำการเหมือนกับจับสีตรงที่เป็นกระทำให้ตัวสีกระเนี่ยเหมือนหลุดลอกออกไปได้ ซึ่งหลังทำเนี่ยก็จะมีสะเก็ดอยู่สักระยะหนึ่งเดี๋ยวหมอจะสาธิตวิธีการทำให้ดูว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม step แรกเป็นตัวหัวซูมนะ เป็นตัวเขาเรียกโหมด 532 เราจะใช้มันยิง spot จุดที่มีปัญหาเรื่องกระตื้นกันก่อน
การที่เรามีตัวแว่นขยายก็ทำให้เวลาหมอยิงเนี่ยมันสามารถที่จะเห็นรายละเอียด ในผิวได้เยอะขึ้น แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นแสงที่เป็น polarized light นะ มันก็จะเหมือนกับ ทำให้เราเห็นปัญหาที่เราต้องการจะยิงได้ชัดขึ้น ฉะนั้นก็จะช่วยให้การรักษาเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แล้วก็แม่นยำมากขึ้น
ลักษณะผิวจุดที่เรายิงกระมันก็จะมีความบวมแดงนิดนึง ตอนนี้อาจจะมีความรู้สึกแสบร้อนบ้าง แต่ว่านิดหน่อยไม่มาก หลังจากนี้ประมาณสักวันหนึ่งอ่ะจุดตรงนี้มันจะกลายเป็นสะเก็ดบางๆ สีดำๆ ไม่ได้เป็นสะเก็ดนูนนะ เป็นสะเก็ดเรียบๆไป แล้วก็ประมาณสัก 5-7 วันเนี่ยไอตัวสะเก็ดที่เราเห็นดำๆอันเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆหลุดลอกไป ส่วนใหญ่จะลอกตอนเวลาที่เราล้างหน้าตัวสะเก็ดที่เกิดขึ้นอันเนี้ยไม่ได้เป็นสะเก็ดที่เป็นสะเก็ดแผลจริงๆ มันเหมือนกับกระที่มันเข้มขึ้นฉะนั้นหมอจะบอกว่าตัวอันเนี้ยเราสามารถที่จะล้างหน้าทาครีมทำอะไรปกติได้เลย แต่ว่าหมอแนะนำว่าช่วงอาทิตย์แรกหลังยิงเนี่ยก็อาจจะต้องทากันแดดเยอะขึ้นนิดนึง แล้วก็พยายามทาไอตัวยาที่หมอให้ไป เพราะว่าในการรักษาเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดรอยดำได้ถ้าเราดูแลรักษาตัวเองไม่ดี การทายาการทากันแดดก็จะป้องกันปัญหาเรื่องรอยดำหลังการเลเซอร์อันนี้ได้ ส่วนใหญ่ตัวกระตื้นเนี่ยเป็นการรักษาที่เลเซอร์ได้ผลค่อนข้างดีโดยเฉพาะในกลุ่มพวก Picosecond Laser เนี่ยข้อดีก็คือการรักษากระตื้นด้วย Pico เนี่ยผลการรักษาดีแล้วก็โอกาสเกิดรอยดำเนี่ยน้อยลงค่อนข้างมากเทียบกับเลเซอร์ระบบเดิม แล้วก็การดูแลรักษาหลังยิงการดูแลตัวเองเนี่ยก็ไม่ยาก ส่วนใหญ่จุดที่โดนยิงด้วยเลเซอร์ไปแล้วก็มักจะหลุดลอกแล้วก็เกลี้ยงหมดไปเลย ทีนี้ถ้าใครมีปัญหาว่าเรามีกระมีอะไรที่ดูไม่สบายใจก็สามารถที่จะเข้ามาให้หมอดูได้ว่าอันเนี้ยมันเป็นโรคชนิดไหนเป็นเม็ดสีอะไรเพื่อทำการรักษาได้อย่างถูกต้อง